เป็นเหตุสลดค่ะพ่อถอยรถทับลูกชายวัยขวบสี่เดือนเท่านั้นเองนะคะ
มีอะไรอีกฮะ อืม
ก็เสียชีวิตคาล้อรถเลยทีเดียวค่ะโดยคุณพ่อนั่นคือคุณคำรณวิไลฤทธิ์อายุ
อืมครับ
สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ถอยกระบะทับลูกชายอายุ หนึ่ง ปี สี่ เดือนเสียชีวิตค่ะที่สภาพก็คือกะโหลกศีรษะแตกมันสมองกระจาย อยู่ที่บริเวณบ้านของคุณคำรณเอง พื้นที่หมู่สี่ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการโดยเจ้าตัวบอกว่าเพิ่งจะทำพิธีตั้งศาลเจ้าที่เสร็จค่ะ แล้วก็กำลังไปเอารถเพื่อที่จะไปส่งกับคุณหมอที่มาทำพิธีนั่นเองนะคะ โดยที่ไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยมายืนอยู่ข้างหลังรถก็ถอยทับไปนะคะ เจ้าตัวบอกว่าเอ๊ะ
อืมครับ
ตอนถอยรถเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนชนอะไร ตอนแรกนึกว่าชนสุนัขจนกระทั่งภรรยาที่อยู่ในบ้านตะโกนบอกว่าลูกชายลูกชายลูกชายนะคะ ลงไปดูหัวใจแทบสลายทำใจไม่ได้ร้องห่มร้องไห้ จนกระทั่งทางเพื่อนบ้านเนี่ยต้องปลอบโยนนะคะ เมื่อได้สตินี่แหละค่ะก็คือคุณพ่อนะคะ
อืมครับ
คุณคำรณคือ ถึงกับนะคะทำใจไม่ได้ล้มตัวลงนอนเกลือกกลิ้ง เพราะว่าเสียใจมากนะคะ ก็บอกว่าในส่วนนี้ก็นะคะภรรยาพยายามที่จะนำตัวลูกชายไปส่งโรงพยาบาลแล้ว แต่ก็เสียชีวิตค่ะที่เกิดเหตุค่ะ ลองฟังเสียงดูนะคะ
อืม
เขาเขาหมดบุญแล้วแหละวันนี้ทำศาสตร์ไม่ด้วยไม่เอ่ยได้ข่าวมาพี่
ฮะพี่
ไม่ต้องเสียใจหรอกพี่
ฮะ
ถ้ารู้ทำศาลแล้วเสียลูกกูไม่ทำหรอกยอมรับ
นะ
บุญเขามีแค่นั้นพี่ไม่ต้องเสียใจหรอกพี่
นะน้องเขาไปสบายแล้วพี่นะ ไม่ต้องเสียใจหมาหมา นะ เข้มแข็งไว้เราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา
มองไม่เห็นเขาเลย
เห็นไหมมองเห็นเขาไหมไม่เห็นน้อง น้องเขาวิ่งเล่นอยู่เหรอครับ
มาก็อยู่ตอนผมออกมาผมจะมาเอารถ
อ๋อจะมาเอารถ
น้องเขาอยู่ในบ้านอยู่
แล้วน้องเขาจะตามพี่เหรอครับหรือยังไงฮะ
เขาติดผมก็ตามผมตลอด
อ๋อ นะ
แม่ก็เลี้ยง
อืม คนเล็กเหรอครับคุณพี่
ครับผม
ทำใจดีๆครับทำใจดี
มองข้างซ้ายข้างขวาก็มองไม่เห็นเห็นหมาอยู่ข้างขวาอยู่ตัวเดียว
ๆอืม
ก็หลบหมา
อืม น้องเขาอยู่ข้างหลังรถใช่ไหมล้อหลังเหรอครับ
ครับ
ว่าอาจจะเป็นความเฮี้ยนของเจ้าที่หรือเปล่าเพราะว่าบ้านของคุณคำรณไปตั้งศาลเอาไว้
อืม ครับ
ในร่มชายคาเขาบอกว่าไม่ถูกหลักเท่าไหร่นะคะ
อื มใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านค่ะ
อืมนะครับ